อาพัทูพัทูอาพัทู อะไรเนี่ย ตึกสูง น่าคุ้นคุ้น นี่มันลี่นี่
ใช่ สวัสดีจ้า สวัสดีบู้ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
นะฮะ ที่เราเห็นอยู่นี่คือ Molly Space 400%
สติช
Stitch นะครับ ของดิสนีย์นะฮะ
ฮะ
ตัวใหม่ล่าสุดเลย นะครับ นี่เรามาดูข้างกล่องกันนะ
โอ้
400% นะครับ 626
ครับ สติชหน้าตาอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่นะ Stitch
บูว่าบูน่ารักกว่าเยอะเลยนะ
เอาเขาเป็นเอเลี่ยนเนาะเขาเป็นสัตว์ประหลาดที่ถูกจับมาทดลองนะ แต่ว่านี่ก็คือร่างที่เขา
จ๊ะเอ
ยิ้มแย้มแล้วนะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
แกะกันเลย
นะครับ 626 เนี่ยก็คือตัวเลขที่เขาถูกเรียกก่อนที่จะมาเรียกตั้งชื่อโดยลิโลว่าสติทนะครับ
เขาเป็นสัตว์ประหลาดแปลกายพันธุ์เหรอป๊า
ใช่เขาถูกจับไปทดลองนะ แต่เดิมเนี่ยเขาเป็นสุนัข
สุนัขแปลว่า
ไปว่าหมา
ฮ่องฮ่อง
อันนั่นแหละ
นักโปะนะ
นับโปะใช่เป็น
เป็นนักโปะนะ
พันธุ์หนึ่งของนับโปะ นะครับ แล้วก็เขาถูกจับไปทดลองนะ เขาก็ได้ชื่อตอนที่มาอยู่ที่โลกแล้ว
กับลีโล นะ
ใช่แล้ว
เขามาอยู่กับลีโลนะลีโลตั้งชื่อให้นะ
เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันก่อนดีกว่านะครับ
ฟ้าฟ้าแน่นอนนะ
400% ตรงนี้ก็แบบเดิมนะครับด้านหลัง
ด้านหลังฮาวายเลยไหมปะโอ้โห
โอ้โหก็สีฟ้าเหมือนกล่องนะครับ เหมือนหน้ากล่อง มีอะไรให้ไหม
ไม่มี
บอเบลเหมือนเดิม อ่ะ มาดูตัวกันเลยดีกว่า
มาดูตัวกันเลย
นะครับ นี่ฮะ เราจะสังเกตได้ว่าสาเหตุที่กล่องเขาใหญ่เพราะว่าหูเขานะ ทำอะไร บูบูทำอะไร บู บู บูออกมา
ทำไมอ่ะ
บูจะเข้าไปทำอะไรล่ะ
บูจะเข้าไปศึกษาสติช
<laughs> เดี๋ยวแกะออกมาให้ นะครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลยเร็วๆ ยังมีขายอยู่
ป้า บูขอหูก่อนเลย
โอ้โหคนละข้าง เดี๋ยวเราแกะกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือ มี พิเศษตรงนี้แหละโอ้โหหนักนะเนี่ย ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ รู้สึกว่า อาจจะต้อง ดูก่อนว่าประกอบได้ไหมนะ ไหนบูเอาก่อนเลยเหรอ
เอาก่อนเลย
โอ้โห
ไง น่ารักไหม ว่าไงครับท่านผู้ชม <laughs> กับคือ
ไหนลองใส่แบบสลับด้านได้ไหม เอาแบบทิ่มลงได้ไหม
สลับด้านทิ่มลง ปูก็เป็นหูหมาเลยนะ
เหมือนช้างอ่ะ
นี่เป็นแปรนเลยนะ <laughs>
บูนี่เล่นได้กับทุกตัวนะ
บูเล่นได้สีนี้ก็เข้ากับปูนะเห็นไหมท่านผู้ชม
เออจริงด้วย
อาพะจือพะจืออาพะจือพะจือ ตึ๊ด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 
นี่นะครับปืนฮะออกมาแล้วเฮ้ยปืนนี้นึกถึงสีเดียวกับของตัวสกัมอ่ะ สกัมอ่ะมีเปล่าเรามีสกัมเปล่า
เดี๋ยวก่อนเอาลี่ออกมาก่อน
เอารีบมาก่อนนะ
ใช่
ครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวเอกของเรา
น้องจะคลอดแล้ว
เอื้อ
เอื้อ
โยนโฉมกัน
ชวง
ปิ้งโอ้
โอตา ป้า
ทำไมหน้าตาน้องเขาตลกจังวะ
ตัวอะไร ตัวอะไรนี่
พอมันมีหูแล้วหน้าตาเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือน
เหมือนกอลำ ป้านี่มันกอลำนี่
เออ พูดออกสื่อไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมีปัญหา นะครับแต่หน้าตาตลกมากเลย
ป้าต้องหลังไมค์กับบูด้วยนะ
หน้าตาตลกมาก <laughs> ได้ น้องหน้าตาเขาตลกเนาะ เดี๋ยวจะต้องใส่หูเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสีโดยรวมก็คือสีเหมือนน้ำทะเลเนาะ
<laughs> บูไม่อยากจะร่วมรายการด้วยเลยเหรอป้า
เฮ้ยเราพวกเดียวกันนี่เรามานี่ฟันเราเหมือนกัน นับดูซิได้กี่ซี่
2 4 6 8อู้ไม่ได้นะของบู9 4นะ
บูกาซี่นะครับด้านหลังล่ะ
อ๋อ
ด้านหลังก็เป็นลายของตัวน้องสติทเขานะครับ
บูชอบสีทองเหมาะกับบูเลย
นะสีท่อสวยนะ
ใช่มีความเมทัลลิกสีชมพูเมทัลลิกเหมาะกับบูมากเลยครับ
เดี๋ยวเราเปิดหน้าน้องกันดูนิดนึง
ชเวงอ๋อ
โอ้สวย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 
หน้านี้สวยน้องมีแววตา
มันถึงตาขาวตาดำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเรามาลองประกอบหูกันนะครับดูว่าหูนี่ยังไงได้บ้าง เหมือนเขาจะมี แม่เหล็กนะ
ป้ามันก็แม่เหล็กแหละ
เป็นแม่เหล็กนะครับนี่อย่างนี้เลย ได้นะครับใส่เข้าไป
อาพาเธอพาเธออาพาเธอพาเธอ
จะร้องก็ร้องเลยมากระซิบกระซิบอยู่
อาฮะอาฮะ
ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกร้องไม่เหมือน
อาฮะอาฮะ
นะครับนี่พอใส่หูแล้วเดี๋ยวดูหน้าเต็มๆก่อนค่อยดูเหมือนสติทขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าทรงหน้าเขาอ่ะมันดูรูปไข่มันก็เลยดูประหลาดประหลาดนิดนึง
ดี ก็ได้อยู่ป้า
ได้อยู่นะ
เรามีตุ๊กตาเนามาให้นายด้วยนะ
ไหน
อ่ะพามา อ๋ออ๋อทุลักทุเลเขาตัวโตกว่าบูอีกอะป้าอ๋อ
โอ้โห
นี่
เด็กโคงนี่ฮะน้อง
สักคำ
สคัมหรือสกัมนะครับนะเป็นตุ๊กตาของลิโลนะครับ
สักคำลีโลเขาฝากมาเขาบอกว่าเขาขอกลับดาวก่อนนะ
นี่ครับเห็นได้ว่าสีเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยกับน้องสกัมนะครับ เนี่ยออกโทนสีฟ้าอย่างนี้แหละ
อาพาเธอพาเธอ
นี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่นเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยสีคล้ายๆกันนะสีชมพูเนี่ย
ก็มีความเข้ากันกับบูนิดหน่อยบูสามารถเข้าได้กับทุกอย่างนะ
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคอใหม่ล่าสุดนะครับของ
ตัวใหม่ล่าสุด
ใช่ของ Molly Space 400% นะครับ
มอนนี่สเปซ สติชเปล่า
อยากรู้อ่ะ
บูอยากได้ตัวพัน
ต่อ ไม่เอา
ทำไมอะป้า
ต่อกลับด้านได้ไหมอยากรู้ ว่าต่อไม่ได้ติดแขนนะฮะ ติดแขนนิดนึงนะฮะ
หูห้อยเลยนะ เป็นห่า โอ้เป็นเปียเลยนะป้า
ต้องติดอย่างนี้แหละ ตามเขาที่ให้มาแหละอย่าพี่เลน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปเท่านี้แล้วกันเนาะ
บ๊ายบายเจอกันปู้ใหม่นะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ